ต้มเปื่อย
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มามาพบพ้อกับเมนูช่วงแรกน้ำกันครับกับคุณพ่อประธานบ่าวไทบ้านครับผม กับเป็นนู เป็ดเป็ดไก่ๆแล้วครับผม ลาบเป็ดลาบไก่ไปเสร็จแล้วลาบยาโสได้ครับผมโสเบิดอด เบิด เบิดก้อนได้ข้าแต่โสเนี่ยครับที่ไปที่มาของคำว่า ลาบยาโส <laughs> ครับกับบ่าวภูมิเป็น เป็นที่ต้มแล้วครับต้มสดร้อนๆต้มส้ม
ๆโอ้ยหอยไม่กินหรอก
หอยยี่มึงยาอยู่ไหมท่าน
บ่
ไม่กินมึงยาอยู่ไหมท่าน
หัว
เอิญอยู่ได้หรอ
อืม
กินยี่มึงยาอยู่ไหมท่าน
อืม สิ ต้มส้มเป็ดครับ ส้มสิเป็นหมักสลิงปิงครับผมสลิมปิง ใส่ข่าตะไคร้แหละครับผมสูตรบ้านๆสูตรบ้านเฮานี่แหละ
หมอกระดำดำ
เออเออก็ในการที่เขานี่แหละ
เอาพอได้ไหมล่ะ
วิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดกินอยู่ยังไงจังซี่แหละครับ
บอกผู้ใดไว้พวก
โอ้
หืม
คือห้ำขึ้น
ห้ำ
ครับ ส่วนเนื้อเฮาก็มัด ราบครับผมลาบยาโส นี่ครับซอยหนังใส่พร้อมในการได้ครับราบ สูตรคุณพ่อประธานครับผมมื้อนี้ อืม
ปั้นน้ำออก
โหลาบแบบปั้นน้ำครับผม ลาบแบบพื้นบ้านโบราณครับสูตรโบราณครับ
เงาอยู่บ่ล่ะ นิ้วเงาอยู่
บ่
โอ้เพิ่นมีสูตร ของคุณพ่ออยู่ครับ
ลิงปิง
ต้องคั้นหมกนาวเนาะ
ปั้นของเน่าลิงปิงแล้วพุ่มมา
บ่บ่บ่สิเมียวหรอก
อืม
ไม่เอาเลย
<laughs>
นาวหลายอยู่
ปั้นแต่ปั้นเอาน้ำมันออก
อืมนี่ครับมาเบิ่งสูตรของสูตรโบราณนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกับคุณพ่อประธานครับ
โอ้ในการอยู่น้ำเนาะ ได้หลายว่าเห็นตก
ครับ สูตร ขัน น้ำมะนาวกับขันเกลือผมสูตรโบราณ
ใส่เห็นเบิด ไล่อยู่ ความสมนั้นพ่อเด้งสั่น
โอ้ย
หันหันมันสมพ่อน่ะมันมันเปลี่ยนน้ำเริ่มขาวออกหมดคือจังป่าย จังไหนอยู่ขั้นบ่ออกอยู่นี่
เอาลวดเป็นสูตรโบราณเนาะ
เห็นบ่เชี่ยวข่อยบ่ จังไหนอยู่ขั้นบ่ออก เจ้าขั้นหัน
ใส่สูตรใส่น้ำร้อนตัวเนี่ย
แล้วเอามาปั่นไปซื้อ
อืม โอ้นี่นะครับสูตรโบราณ
นี่
โอ้นี่ครับสูตรโบราณ คัน
คุมไฟให้มันเปื่อย หนังมันเปื่อย มาซอย
อืม เอาหนังมาซอยครับผม ครับคั้น เกลือน้ำมะนาวครับผม จุดขาวไอ้แตะผุนแล้วครับผม พอเอาจักหน่อยบ่นี่ ไม่แก่ข้าว อืม อืม
ได้สดๆมาคักแล้วปาดคอเลือดมัน
อืม
ไปไปแข้งเหมือนแล้วเสียดาย
เฮ็ดทุก เฮ็ดทุกสุก
เจ้าว่าได้ไปน้ำ
นี่ใส่
น่า
นี่ครับผม เป็นบ่น้ำ ไม่ใช่ต้มบ่ น้ำ
โอ้ใส่ต้มก็ได้
บ่ ก็ยัง
อ๋อใส่
แบบก้อยปลาเลยตัวนี้
อ๋อใส่ลาบ
โอ้ แม่นแม่นบ่ต้องใส่ต้มเลยครับ
ถ้าว่าอ๋อมันสุกแล้วก็
นี่ครับ
มาคนใส่กัน
แม่นหน่อยๆนะครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม คุณพ่อสิล้วนน้ำร้อนบ่ครับ อืม นี่ครับ
ลวกซะก่อน
อืมลวก แต่ว่าหันลาบเหนียวนี่ ต้มน้ำปลาแดกครับผมสูตรต้องสูตรบ่าวภูมิ โอ้ เอาแบบ
โอ้หอมละ
<laughs> บายคือบ่ฮ้อนบ่หู ไฟลุกปานนั้น <laughs> หูหม้อ โอ้ยตักเอาดีกว่าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว พอพอพอ อืมนี่ครับ
โอ้
โอ้อู
โอ้
เดี๋ยวมีอัน
เอาไฟฟื้นใส่หลายหดปูนหอดใส่
โอ้ยมันเปื่อยเนาะ
บ่บ่เอา ตะแกรงเหล็กปิ้งบ่ มันจั่งบ่เป็นตะขวม เดี๋ยวไปหามาให้ โอ้เอาน้ำร้อนใส่แล้วเทขึ้นตัวนี้ อืม ครับสูตร ลวกต้มน้ำก่อน โอ้หล่นลงไปแล้วเด่น โอ้ สิสุกแล้วครับ เอาอีกเทื่อบ่นี่
อืม
คิดว่าอีกเทื่อแล้วครับถึงพอดี นี่แหละครับสูตรเราล้วนให้มัน เพิ่มเพิ่มก็นี่จักหน่อยเกือบสุกพุ่นละ
ต้นหนัง
โอ้ทางผีเป็นซอยหนังครับผม
ต้นหนังขาดแล้ว
อืม
นี่ใส่ลาบ
อืม ให้ไล่อยู่ตรงหนังเหรอผมว่าแซ่บดีเว้ยหนัง อืม นี่ครับหนังครับมันล้วนเรียบร้อยครับ
นี่อย่างก็ใส่นี่
มันหลายนี่แหละ
สุกแล้ว
ใส่ใส่เด้นี่หอม
โอ้หลายต้นครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผักใส่ก่อน
โอ้ยบ่ทันได้
เอา โอ้สมผักครับผม
จำหรอก
อืม สมผัก กาด หินครับผมแม่นบ่ครับ ของคุณพ่อแล้วเหรอบ่
นั่งเห็นมันเย็นก่อน
โอ้โหนี่เพิ่นเฮ็ดให้มันเย็นก็คือเฮา ตักน้ำมาใส่ ข้างล่างครับผมแล้วก็คน บ่าวภูมิเพิ่นซั่ว ซั่ว
มันมีผักแพรว
อืมหอมขึ้นมาเลยครับผม
หอมกับขัว
อืม
เอา
นี่ซิมเลย
เชฟซะก่อนมันสิจางสิเข้มแค่ถ้าถามว่ามันจางมันเข้ม
อืม
รสจัดจังเหนียวเลยนี่
แม่นอยู่โอ้คือได้การครับ ครับมันมัน
นึ่งน้ำเนี่ย เจ้าเบิ่งน้ำ
อืมขอวันบ่เย็น
สมอยู่บ่
ได้การแล้วแต่ว่า
จางมันบ่
อืม
จาง
โอ้
เนี่ยเลย
เดี๋ยวจะไปผักหอมโรยหนาครับผม
พอเลย มันร่น
โอ้แบบนี้ครับรสชาติถูกใจมากเลยครับผมรสจัด
นะแต่ใครเดียวไปกิน เรื่องอีกไง โอ้ติดแต่ไว้ใส่หัวหอมกระเทียมเนาะ
ใช่ละน้ำปลา
อืม
น้ำปลาใส่นิดนึง
ไปซิมกันนะ
อืม อืม
บ่ซิมดอกเขาเลยพอดีเลย
อืมแม่นอยู่ดอกสูตรตวงมาแล้วเนาะ
น้ำปลาแดกใส่นิดนึง
เป็นยังไง แล้วพริกมาฉัน ลูกโดด
เออไปเก็บพริกคนเทียมเบิ่งกันของสามเทียม
ส่วนนี้เนาะ
นี่แหละครับ
อ่า เสียดายมันกินก่อน
อืม อีหลี ตกไปจนจนสมัคร
เด็กๆ
เพิ่นก่อนเลย
รุ่นนี้แล่นลงทงเลย
อืม
ว้ายเลย เกิน มันก่อยหักพริกให้
มันคุณพ่อคนกินแต่แซ่บไปเด้อ
เออ โอ้จวดขนาด
อืม
ลมพัก
อืม
โอ้มามา
ยับ
เดี๋ยวเบา
มา
เขาเลย
หน่อยกันแม่
มา
ไฟยังแกล้งบ่ค่อยอยากไปนั่งดอกครับผม <laughs> ก็นั่งอยู่แบบมืดๆนี่ก็ <laughs> เอาตามมึงสิละ
ลูกทุ่ง
อืม
นี่
เอาสดเอาบ่นี่พี่เอาสด
ฮ้อนจัด โอ้คนมักครับพี่วะเอาซ่อนไม้ข่อยสัตว์
อืม
โอ้
เหี่ยมานำทาง
ขั้นสมพักขั้นสมง่วน ข้าวเดียวครับผมเป็น อากาศร้อน
โอ้แซ่บด้วย
เกี่ยวขึ้นไฟตัวนี้ เกี่ยวขึ้นไฟ
แต่ว่า วางเมื่อวานก่อนด้านฝนตก
อยู่ใส่
อยู่ขอนแก่นลูกเห็บตกพร้อมลมแห้งพร้อม
โอ้ เป็นยังไงคุณ
โอ้ยจาง
อืม เอา ผมเราบ่ต้องซีมเนาะ
ฮะพอดี
เฮ้ย
สูตรไม่ต้องซีม
สดเอาไหมหอย
โอ้ย
โอ้ก็ได้หลายเลยวะ
ลาบเนาะ
นั่นแหละสดนั่นแหละ
อืม
เห็นมักจวดก็เอาพริกร้อนใช่
อืม อากาศอยู่
แซ่บเนาะ
อืม
หอมเปรี้ยวบ่มีว่ะ
บ่มีหรอกมันนั่งเกิด
อยู่พุ่นเนี่ยตรงหน้าหลาย
ไม่ไหว
น้องสารนะ อืม
อืมรายการรายการลาบก็แซ่บครับผม ต้มก็แซ่บ
ปิดไปรถบ่ดีวะ
อืม
แข้งคมนี่เหรอวะ
อืม
อืม
มากินจักเตี้ยก็ได้แข้งผม
วัน
อืม
เงาแต่ผู้นั่งไปนั่งกินอยู่ต้นมันไหม
โอ้ย
วันเย็นพอแห้งล่ะ
กูเก็บกินเลยดิกู
คมกระโดดเนาะ
เอารอดเห็นอยู่ดอก
โอ้ยอย่าเฮงสั้น
อืม อืม
นี่แม่ เฮงสิแม่
อืม
อืม เอ้า ยังบ่ซัดอีกอยู่อ่ะ
ชัดแล้ว
แซ่บแซ่บอย่างนี้
เดี๋ยวคืนไฟ
อืม
ไฟอยู่ไหม
เอาไม่ใช่
อืม
หืม
เสือขึ้นก่อน
เด้ต้นอยู่หันเนี่ย
ปลูก ถ้าอยู่ มะเขือมัน
ซิมเบิ้งห่วยบ่เจียวนั่น
ทนทาน
มึงพอในไฟอีหลีเด้ อ่าพอแล้ว
อืม
เก็บเกินไฟนี่
อืมออกมาได้เลย
นี่ไหม ต้นอยู่อั่น ของว่าเจ้าอีไหม
โอ้แม่นเดี๋ยวออกมาได้น้ำเป็นในบทจ้ะ
พอครับ
แม่นอยู่ดอกอันพวกหยาบๆไหมอันขึ้นๆไหม
แต่ว่าบีบกินน้ำมันเอา
ยำก็บ่ขาด
บีบกินน้ำมันเอา
บ่อันดองเอาเด้ดองน้ำปลา ทุบทุบทุบ
พี่เข้าฮ้อน ยังไม่นอน
อืม
เดี๋ยวยังร่องเบิ้ง นี่ก็เลย
<laughs> ฮ้อนเรื่อง
นี่สดเอาจังแซ่บ
ก็ดีดีวะเจ๋ไหม
อืม
แต่ว่ารุ่นนั้นน่ะอยู่หน้าเพิ่นนั่น เว้ย รีบกินน้ำมันเอา
<laughs>
ยังบ่คืน
เฮ้ยมาเบิ่งอ่ะ
คืน อ๋อเนี่ยอ๋อ คอยห่วยเจ้ารวด กัดเอา มันควายอีหลี
อืม
ต้นอยู่หั่นบ่
อืม
อืม
ให้เป็น
ควายไว้จะว่า
จักงานเลย
เอามาแล้วมันผู้ใหญ่บน
เก้าบาทโอ้ยหมายถึงว่า ห่อใส่ถุง
นี่ก็ไม่รู้ รักกินหมากอ่อนอย่างเดียว
มันแซ่บดิแต่มันค่อย
อืม
แต่หยาบๆสดเอาให้แต่ซ่อนกับพี่ อืมเนี่ย
อืม
อืมเอามาเถอะ
อืม
โอ้ย
น้ำนี้เย็นอยู่ว่ะ บริแลนเมียกินเมียนบ่
โอ้ยบ่เย็นอ่ะ
ขาดลำแข็งไว้เรื่อง มือนี่ฮ้อน
โอ้บักนาวหลายคือบ่สมอ่ะ
ฮ้อนครับ
พอดีน้ำมันแจ
อ๋อ
ผสมผักใส่
โอ้ย ไปปวดปวดดอกเว้ย
โอ้ต้ม สูตรบาวพุ่มเพื่อนั่นเย็นเลยวะ ยังฮ้อนอยู่ครับ แต่
นี่เสียคืนจนข้าง
อืม ขึ้น ไฟไหม้บ้านหัวยางสี่หลัง
อืมเพราะว่า
หกหลัง
หกหลังบอก
หกหลัง
โอ้
โอ้ยเงินติดกันเนาะ
เดิน
แต่ว่าเฮียมันแคบอีหลีได้ป่ะ
บ่
อ่า
เฮีย
แต่อยู่นี่อันตรายหรือ
มันห่อน
อยู่ขอนแก่นกับใหม่ อยู่สามสี่สี่หม่องแล้วนี่เรียกเบิ่งข่าวกัน ไฟไหม้ มันฮ้อน
อากาศมันห่อนมันใหม่ไว้เด้
มัน อืม อืม ดีแต่ เงี้ยบ่ติดกันละหมายถึงว่า นี่วะ
ไฟบ่ใหม่ปานบ่ใหม่ดอกของไว้
<laughs>
อืม เบิ่งรถลูกโดด
โอ้ได้การนะครับ ลาบยาโสของคุณพ่อ ต้ม ต้มกับหามโซครับผม <laughs> เป็นข้าวยาโสนี่ฮ้อนอีเดีย <laughs> ปากโพงเลยล่ะ <laughs>
อืม
เออ
สดเอา
อืม
โอ้แซ่บอยู่เว้ย แต่มันสดแซ่บกว่านี้ดิ
แมน
แต่มันสดวะ เขาปาดเขาเอาเลือดมัน
แมน แบบเนื้อยังอุ่นเนาะ
อ้ำ
เออ
แล้วเราสิ มาเฮ็ดกันจักมืออยู่
แซ่บ
อืม นี่แหละเป็ดซุปเนี่ย
ไปปักกิ่ง
อืม
โอ้พอเด้อ ไปบ่รอดแล้ว
ไปชื่อน้อง
ที่ย่างเซ่พุ่นนี่มีเฮียน
น้องที่เจอ ไก่ง่วงก็รับแซ่บที่แต่
แม่นอยู่ แต่มันขายขายโลละสองร้อยบ่วะ ตัวหนึงมันสี่โลพุ่น เกือบห้าโล
ไก่ง่วง
โอ้
กูได้ยินว่า อุ้ย เฮียนพยาย
ลาบไก่ง่วงสุดยอดเลย
นี่ไก่ย่วงเด้
เอาหนังมันมาซอยนี่โอ้ย
นั่นแหละ
มึงเห็นบ่เฮียนสร้างย้าย
เอาเห็ดแข็งๆ
บ่
ว่าโลละร้อยห้าสิบเด้
เลย
บ่เอาอยู่
ไปถามมึงเด้อ
แต่สามโลพอ
โว้ยมันสิบ่หาโลไก่ย่วงตัวนั้น
ว่าสามโลสี่โล
โอ้
สามโล
โลสองร้อยเนาะห้าโลกว่าบ่นี่แม่บ่อูดว่ะ ซื้อเนื้อสามโล กินลงไป กับห่านเขาก็ว่าได้การอยู่ลาบห่าน
แม่
อันก็โลสองร้อยคือกัน แต่ว่ามัน ห่านมันจังได๋บ่ สัตว์มันฉลาดมีความรู้หน่อย
ได้ยินเสียงมาอากอากแล้วดิ
<laughs>
ห่านเพิ่นขายจักบาทบ่ตัวละห้าร้อยมั้งอยู่หั่น
ของไผ
เงี้ยพยา
บ่ บัดนี้มัน
มีมีห่านอยู่
นี่ว่ะ ถามมึงเด้อ หามึงขาย
มันเป็นคู่รักคู่อิหยังคู่กันไหมมันสิ มันฮักกันมันนำตัวเมียไปจังซี่แหมตัวเถิกนะอืม มันมันมันสัตว์ที่นี้
เพิ่นสิขายบ่ฮอดล่ะ
มันมันมันสัตว์น่ารักไหมสัตว์นี่เชื่องยังไง
โอ้ยลักไลสัตว์ลักไลตัวนั้น
ว่าครับ อืม
ได้ยินเสียงหยังก็บ่ได้กากากโลดไล่ก็หมาพุ่น
<laughs> อืมจะเป็น โอ้รายการนะครับ กลุ่มฮ้อนๆครับอากาศฮ้อนๆครับผม เบิ้งมาพุ่มเลยครับผม เฮียเต็มหน้าเต็มตัวแล้ว ผมก็เต็มเบิดแล้ว <laughs> โอ้
โอ้เพิ่นมักสมบัติต้น
อืม
แซ่บอยู่ต้มก็ได้ ลาบก็แซ่บ
อืม
มันเผ็ด
อืม
บ่เผ็ด
ต้ม
หือ
ว่ามันคือนั้น
นั่นเลยนะ
เช้า บ่เย็นจักเที่ยง
น้ำร้อนเนาะ
<laughs> หรือว่าครับผมมื้อนี้ บ่ได้โซเลยครับผมแซ่บจังได๋แซ่บ
โอ้ ตอนบ่ได้แหนเลย
เน้นเน้นน้ำบ่
สดแต่น้ำอืม น้ำ
บ่ได้ใส่สมุนไพรเด้อครับเนี่ย
น้ำเลี้ยงปิ่งนี่นี่
<laughs> เป็นมีสูตรเฉพาะของบ่าวภูมิอยู่แล้วครับ
ทหารบักอยู่บ้านหนองม่วงมันมันผัดเผ็ดเด้บักวิ่งปิ่ง
โอ้ยผัดกะเพราล้วนกินได้
ผัด ผัดตะเภา หมาก
ซ้อนเลย
หมากอ่อนมันบ่สมเด้พุ่น
จังล่างบัง
โอ้ยบ่สม
ไปกินมาเพิ่นจุต้นแล้วล่ะ
มันผัดนี่มันสิบ่นี่
เจ้ายังมาจัวไข่
ผัด หมากสลิมปิงนี่
อืม
แล้วกินอยู่วะ
ผัดตะเภา
อ่า
แล้วกินอยู่วะ
มันว่า
แล้วกินอยู่วะ
แต่ว่าผักกันจองนี่ ยอมรับว่าแซ่บอีหลีเฮาปิ้งก้อยไหมก้อยพริกผงใส่ข้าวผงข้าวคั่ว
ต้มเปื่อยๆแล้วเอามา
หาผักหนามหมุนหน้ามาก่อย
หัว
ก็ได้การที่เขาเฮาปิ้งเลยปิ้งให้มันเพราะ
อืม
มันหอมๆ
หาผักหนามมาก่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป จัดคลิปอยู่ครับผม รอติดตามเลยผักน้ำก้อยก้อยผักน้ำ
ผักหนามครับ อืม แซ่บไปกันผักหนามเลย
ผักหอมผักบุ้งกับผักก้อยเลย
แต่ว่าอย่าก่อยจะมันเด้
ลวกเลย
มันมีหัวหอยกับก่อยใจ มีหยังกับก่อยใส่เห็นไหม
อืม
เนื้อครับ
นี่แหละครับ กินข้าว
โอ้มะเขือกับไฟ
เจริญนะ
พี่น้องยามแลงครับผมกับคุณพ่อประธานครับผม บ่าวหอยเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้ว เพราะว่าเฮียนบ่าวหอยอยู่ใกล้ๆนี่ครับเลย
เอิ้นแล้ว
เดินแล้วเรียบร้อยแต่เพิ่นก็ว่า
เพิ่นกินเขา
อิ่มแล้ว
มันอิ่มอิ่มไม่ใหม่อยู่ท่านเฮาจะกินแขว
<laughs> การในการ กับเมนูแซ่บๆ
อืม
ครับผม
หน้าตาภาษาฉาดจังหน่อย
อืม
นอนหลับเลยมึง
ผมพักกันยังอยู่แล้ว
บัวพอแล้ว
เอาไหม
ไหล เงี้ยออก
โอ้สุดยอดเลยครับเมนูมื้อนี้
อืม
อยากไปไหลเกี่ยงภาพหรอเว้ยเดี๋ยวจะต้มแล้วชดน้ำ
สมพักครับ
ในการอยู่ สมพักบ่ต้องขั้นโดนครับผม
กินน้ำกรดรสคัน
มืออื่นก็เป็นว่าไม่ถึงไว้ขั้นก็เป็นเลยวะยังบ่าวภูมิบ้านล่ะ
อ่าสม
คันเป็นข้ามือเนาะ
มันสมแล้วเหรอ ใหญ่เพาะ
เจ้ายังเอาน้ำมันใส่อยู่เนาะ
<laughs>
เจ้าน้ำมันใส่นี่กินได้
ลิ้นออกเลยอืม
เนาะ
อืม <laughs> มันสมแล้ว
มันสมแห้งครับโอ้
ทหารบ้านหนองม่วง
อืมนี่บ่
ชิมมันกัน
เอามาน้ำมันเด้
ชิมมันกันนะ
เออสิมาปลูกที่นี่บ่
มันเออเอามาจากกรุงเทพพุ่น
อืม
มันเอาเมียอยู่นี่คนไทย
อืม
มันตายแล้ว
เอามันก็ตาย
โอ้ยมาเอาเมียหน่อยเนาะมาเสื่องเขาเสื่องบ่ได้ตาย
นึกว่ามันเท่าหายใจ
เป็นโรคตับไปเยี่ยมอยู่
อืม
มันไปเยี่ยมมันที่ยัง
บักเลี้ยงปิงกับ ไม่บักค่าต้นนี่
อืม
มันเลยเอามาให้ ปลูก
อืมครับสมพักกันได้การ
โอ้สมคักสมผักจน
มันบ่สมนี่ภูมิ
โอ้ยบ่สมซ้ำนี่สิไปสมซ้ำได้
มึงสดตอนตอนมันนี่นี่นี่
โอ้ยไปสดบ้าบ่
อืม อืม
บ่ลองเบิ่ง
บ่ คนบ่เสีย
สมเพราะว่าบางอันนั้นมันตะเภามันผัดตะเภา
คนบ่เสียดอก
อืม เออ คุณพ่อมันกินหมัก
บ่สมนี่ภูมิ
เอ้ยเอาซั่น
อืม
ข่อยเหยี่ยวตาบักเล็กสลิมปิงให้เจ้า
อืม
เอ้ย
อืม
อืม
เดี๋ยว
อืมนี่ครับ
เจ้าว่าบ่สม
ผลไม้ที่ส้มที่สุดของผม
เอา
อืม
วัดเมืองมันสมละลัน
อืม
มันออกเบิด
อืมโอ้ได้การได้การนะครับ เสพ สูตรโบราณครับผมมื้อนี้
บ่ลองเบิ่ง
ลาบยโสครับผม
สมพอบักอันนั้นว่าผัด
กินเดียว
อืม
กะเพรา
ไปพัดเลย กินได้
มันเอาหมากมันร้อนนี่มันมา
อืม
ป้อนมาไหนล่ะทอม
อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
ไปกินเมียงมาเบิดตัวอันด่ะ
แม่นอยู่ว่ากินเนี่ย เฮ้ย
คือหน่องนี่เนาะ สม